เครื่องหมายแบบนี้นะคะ เส้นแบบหยักๆหยักๆอย่างนี้นะคะครูเขียนว่าไม่ดีนะคะ ไม่ดีนะคะทำไมถึงไม่ดีนะคะเขาบอกว่าเกิดบนเส้นไหนนะคะทำให้เกิดในเส้นนั้นน่ะมีชีวิตแบบขึ้นขึ้นลงลง <laughs> ก็มันโยกไปก็โยกมาใช่ไหมคะเกิดขึ้นเนินไหนก็ตายนามนั้นนะคะสมมติว่าถ้าเกิดในเส้นชีวิตนะคะ ก็บอกว่าเส้นชีวิตก็เปรียบเหมือนถนนเส้นทุกอย่างเป็นเหมือนถนนใช่ไหมคะถ้าชีวิตมันโยกอย่างเงี้ยแปลว่าชีวิตคนนี้เป็นยังไงผ่านปัญหาอุปสรรคมามากมายใช่ไหมคะถ้ามีตั้งแต่วัยเด็กขึ้นมาอันนี้ก็คือต้นอายุก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ1เซนคือ10ขวบนะคะเนี่ยถ้ามัน10เซน2เซนคือ20 3เซนคือ30ขวบแปลว่าช่วงชีวิตตั้งแต่แรกเกิดถึง30เธอไม่เคยมีความสุขใดๆทั้งสิ้นนะคะแล้วพอมีเส้นตรงเกิดขึ้นมาก็แปลว่าเนี่ยพอวัย30ไปแล้วนะคะชีวิตเขามีแต่ความสุขแล้วนะคะมีแต่ความสมหวังแล้วผ่านเรื่องร้ายๆเหมือนมาหมดแล้วนะคะเส้นสมองก็เหมือนกันนะคะถ้ามันโยกไปโยกมาก็แปลว่าโอ้โหชีวิตนี้คิดหนักคิดหนานะคะผ่านปัญหาอุปสรรคชีวิตเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวอะไรนักมากมายนะคะเป็นคนที่ต้องแก้ปัญหาตลอดเวลาถ้าเขาผ่านมาได้แล้วพวกนี้จะเป็นผู้ที่เก่งกาจนะเพราะแก้เก่งนะคะเส้นก็จะเริ่มตรงนะคะมีตัว V Victory อะไรเกิดขึ้นในเส้นสมองอย่างนี้นะคะ ยิ่งเส้นใจยึกยักยึกยักนี่ไม่ต้องพูดเลยนะ หัวใจนี้มันพังพินาศมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะคะถนนทุกเส้นจำไว้นะคะเส้นไม่ต้องจำเยอะเส้นทุกเส้นเปรียบเหมือนถนนนะคะถนนถ้ามันราบเรียบนะคะชีวิตนี้ไร้ซึ่งปัญหาอุปสรรค ถนนที่มันขรุขระนะคะปึ๊กปักปึ๊กปักนะคะอย่างนี้ทำให้มีอุปสรรคแน่นอนนะคะเกิดเส้นใดทายตามนั้นเลยค่ะว่าชีวิตมีแต่อุปสรรคปัญหาเกิดในเส้นวาสนายึกยักยึกยักมีวาสนาแต่มันเหมือนมีบุญแต่กรรมบังจริงทำอะไรก็ไม่เคยสำเร็จทำอะไรก็ไม่โชคดีแต่จะโชคดีแต่ละทีเลือดตาแทบกระเด็นอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เราก็ไว้ทายเลยที่เราเจอแต่ละเส้นว่าเส้นแบบนี้เกิดขึ้นตรงไหนไม่ดีตรงนั้นโยกมากแตกมากปัญหาเยอะนะคะ ยิ่งแตกยิ่งโยกยิ่งปัญหายิ่งเกิดขึ้นมากมายก่ายกองนะคะเส้นที่ถึงบอกว่าถ้าจะสักให้ลูกค้าสักเส้นดีๆนะคะเส้นตรงๆนะคะอย่าไปซ้ำเติมลูกค้านะคะเราช่วยแก้ปัญหาค่ะนะคะขอบคุณค่ะ